ก็เป็นรถโคอินเทหินของบริษัท เค เอส ที่มารับเหมาทางคู่นะครับ ลากโดยรถจักร ดี ดี ห้าหนึ่ง นี้เรากำลังจะถึงสถานีบางเค็มนะ เดี๋ยวจะพามาชม ความคืบหน้าของสะพานบกข้ามป่าชายเลนช่วงบางเค็มเขาย้อยนะครับ ได้ข่าวว่าเริ่มวางรางแล้ว นี่น่าจะเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ตามรูปแบบทางคู่นะครับ ก็จะมีการก่อสร้างสะพานลอย ไม่ให้คนมาเดินข้ามรางด้วย นี่เป็นสถานีบางเค็มนะครับ ที่กำลังก่อสร้างใหม่เป็นรูปแบบรีโนเวทนะครับ คือยังคงสถาปัตยกรรมอาคารเดิมไว้ แล้วก็ใช้วัสดุบางส่วนอาคารเดิมด้วยครับ ก็เป็นการรูปแบบอนุรักษ์สถานีนะครับ อันนี้ก็ใช้สถานีชั่วคราวอยู่ เดี๋ยวเรามาชมความคืบหน้าของสะพาน ข้ามป่าชายเลนนะครับ เนื่องจากช่วงบางเค็มเขาย้อยเนี่ยจะอยู่ใกล้กับป่าชายเลน ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ก็ถ้าเป็นทางปกตินะครับ ก็จะมีความเสี่ยงของ เรื่องทางทรุดได้ครับ ถ้าจะถมดินได้แข็งก็จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำเป็นสะพานคอนกรีต ยาวประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วครับ ก็ จะไปใช้ทางใหม่ แล้วก็จะรื้อทางเก่าที่เราไว้อยู่ที่ออก เริ่มต้นก็จะอยู่ที่สถานีบางเค็มเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้ครับ ต่อไปนะครับขบวนรถที่วิ่งอยู่รางปัจจุบันนี้ก็ จะไม่มีแล้วนะครับ ไปวิ่งด้านบนแทน เราจะเห็นว่าทำสองรางเลย ก็เราดูพื้นที่รอบๆนะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นป่าชายเลนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตอหม้อเตี้ยๆนะครับ พอที่จะให้น้ำได้รอดไปได้ อันนี้ก็เป็นการทำโครงการโดยคำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อม ให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีความยั่งยืนในอนาคต ช่วงนี้จะสูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยครับ จากช่วงนี้จะ เป็นพื้นที่ป่า ไปเห็นพื้นที่ป่าชัดนะครับ ก็เป็นสะพานที่ค่อนข้างยาวทีเดียวนะฮะ อ่าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ยาวประมาณ สี่กิโลเมตร อันนี้ดูลักษณะแล้วก็ได้ ทำการวางรางไปทั้งสอง ไปทั้งสองทางแล้วครับ แล้วก็เริ่มลงหินแล้วหนึ่งทาง นี่ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ของสะพานบกข้ามป่าชายเลนนี้ แล้วก็จะถึงสถานีเขาย้อยฮะ สะพานนี้จะอยู่ระหว่างช่วงสถานีบางเค็มเขาย้อย ซึ่ง สองห้าจะไม่จอดเขาย้อยนะครับ แม้จะเป็นสถานีระดับอำเภอก็ตาม เราไม่ได้ลืมจอดนะครับแต่ตามกำหนดเวลาแล้ว สองห้าไม่ได้จอดเขาย้อยนะครับขบวนสองห้าสี่จอด ผ่านช่วงบางเค็มเขาย้อยไปก็จะเป็น กลับมาวิ่งทางปกติครับ จะเหมือนเราจะได้วิ่งทางเบี่ยงฮะ ไปวิ่งในทางใหม่ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าทางเก่าคงจะทำอะไรสักอย่าง นี่เป็นทางเก่าครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนทางใหม่นะครับ ทางคู่ ผมเดาว่า อาจจะมีการ ปรับปรุงคันทางใหม่นะครับเนื่องจากแถวนี้จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอ่ะ เป็นการคาดเดานะครับอันนี้ แถวนี้ดินอ่อนนะครับ ตรงจุดที่ก่อสร้างทางคู่หลายจุดก็ มีการตอกเสาเข็มแล้วก็เทพื้น ซึ่งถ้าเป็นจุดที่ดินแข็งเนี่ย ก็จะมีการแค่ทำ คันทางอย่างเดียวนะครับ การคันทางใส่วัสดุผสม พวกกรวดพวกอะไรให้แน่นเฉยๆ อันนี้เป็นทาง ที่แข็งปกติ แต่สำหรับในช่วงที่ เป็นดินอ่อน อย่างบริเวณนี้ครับ และบริเวณใกล้ๆเป็นที่จุดที่ผมนึกออก ก็จะต้องมีการตอกเสาเข็มไปบนคันทางที่เราอยู่ เนี่ยด้วยครับตรงจุดนี้ผมก็เข้าใจว่ามีการตอกเสาเข็มไปเหมือนกันนะแต่มันอยู่ด้วย ไม่เช่นนั้นใช้ไปนานๆก็จะเกิดความสึกหรอได้ก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ นี่เราก็ยังวิ่งอยู่บนทางอ๋อ สงสัยมีการ น่าจะมีเตรียมจะสร้างสะพานครับ น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ใช้ให้ใช้ทาง ใหม่ไปก่อน เนื่องจากในระหว่างก่อสร้างนี้ก็ต้องมีการใช้งานตามปกติไปด้วยอะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ ครับอีกจุดที่มีการสร้างสะพาน แสดงว่าตอนนี้ก็คงจะมีการสร้างสะพานหลายจุดนะครับเลยให้วิ่ง ทางใหม่ไปก่อน สะดวกกว่าในการทำงานครับ เริ่มมีการสร้างสะพานอีกจุดละ เปลี่ยนจากสะพานก็ใช้เป็นบล็อก culvert แทนนะครับหรือเป็นท่อนี้ ให้น้ำลอดไป ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าสะพาน ไม่ก็ต้องไม่ต้องคอยซ่อมบำรุง นะครับ บล็อก culvert อีกจุดนะครับ จากจุดเป็นน้ำนะครับ ที่ชุ่มน้ำ เดี๋ยวมารอดูซิว่าเราจะกลับมาวิ่งทางเดิมที่สถานีไหน น่าจะเป็นหนองปลาไหลไปก่อน อ๋อนี่ก็มีการแก้โค้งนะครับ จุดนี้มีการปรับ แนวทางใหม่ อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ เราเนี่ยต้องวิ่งบนทางใหม่นะครับ มีการก่อสร้างสะพานแล้วก็มีการ หรือแนวทางเก่าบางส่วนออกปรับ รัศมีความโค้งใหม่ ให้รถเข้าโค้งได้ความเร็วดีขึ้นปลอดภัยขึ้นนะ เราก็เลย ต้องมาใช้ทางเก่าไปก่อน ถึงย่านสถานีหนองปลาไหลครับ เตรียมที่ป้ายทางเปลี่ยนเรากลับ จะกลับไปวิ่งทางเดิมนะ ขบวนสองห้าก็จะไม่จอดหนองปลาไหลนะครับวิ่งผ่านเช่นกัน นี่ทางเขาแนวทางเก่าก็เคยอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ถูกรื้อออกไปละสร้างใหม่ เห็นว่าแถวนี้มีการตอกเสาเข็มด้วย แล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ กลับไปวิ่งทางเก่า กลับมาวิ่งทางเก่าเรียบร้อยครับ